เวลาไปโรงพยาบาลมันต้องรอนานขนาดนี้เลยเหรอ แล้วค่าใช้จ่ายมันแพงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การทำงานอ่ะมันไม่ได้ดีได้ด้วยคนเดียวนะ มันคือทีมเวิร์กนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ปืนจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะใช้ ทุกคนก็ดูแลเรามาตั้งเยอะแล้วเนาะ ถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลคนอื่นแล้ว สวัสดีค่ะ นิษฐกานต์ สาธรค่ะ หรือเรียกว่าแหม่มก็ได้นะคะ ตอนนี้เป็นตำรวจชิคาโกอยู่เขตสองค่ะ Hi, I'm Officer Sathorn, working second District, Chicago, Illinois. เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ แล้วโตที่ไทย ตั้งแต่มัธยมเรียนที่ใต้ค่ะ โรงเรียนสตรีทุ่งสง จบปริญญาตรีที่มหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ แล้วก็ปริญญาโทที่ DePaul University ค่ะ ก็ด้วยส่วนหนึ่งก็เป็นความต้องการของคุณพ่อที่เคยบอกไว้ด้วยค่ะว่าอยากให้รับราชการ แต่ว่าไม่ได้รับที่ไทยนะ รับที่นู่นแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ด้วย benefit ด้วย ด้วยความมั่นคงที่ที่มีมากด้วย เพราะว่าเขาค่อนข้างให้เกียรติ ตอนแรกเป็นนักกีฬา ถึงขั้นที่ว่าได้คัดเยาวชนเขตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เล่นเยาวชน อพอเจ็บบาดเจ็บ ก็มีโอกาสได้รู้จักกับพี่คนนึง รู้สึกวันนั้นไปตลาดมึงแล้วพนักเอ่อไม่ใช่พนักงานเป็นคนที่จะต้องไปประกวดอะค่ะ เขาไม่มา แล้วเขาบอกว่า เออน้องหุ่นแบบสูงยาวเข่าดีนะ ลองขึ้นเวทีให้พี่หน่อยไหม นางงามพี่มาไม่ทัน ก็เป็นจุดที่เริ่มต้นได้เริ่มประกวด แล้วพอประกวดเวทีแรกก็เฮ้ยได้ว่ะ ได้เลย แล้วแบบได้เงินด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ เป็นโอกาสที่ที่ที่เข้ามาตอนนั้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำมาตลอด ก็มีแมวมอง มาติดต่อแบบถ่ายงานโฆษณาไหม เดินแบบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนไปเรียนอยู่ที่นู่น คือตั้งใจไปเรียนแค่สามเดือนใช่ไหมคะ เรียนภาษา แล้วพออยู่ไปสักพักนึง แล้วก็ ไม่สบายป่วยเนาะ เวลาไปโรงพยาบาลมันต้องรอนานขนาดนี้เลยเหรอ แล้วค่าใช้จ่ายมันแพงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมองหาว่า เอ้ย จะมีโอกาสไหนบ้างไหมที่เราจะสามารถสมัครงานหรือทำอะไรที่ ศักยภาพเราที่มีที่จะสามารถทำงานกับคนอเมริกันได้ แล้วได้ benefit ก็เลยเนี่ยค่ะ มีโอกาสพอได้ใบเขียวปุ๊บสมัครเลย มีอยู่อันนึงที่ทำกับ partner ก็คือไอ้ประทับใจนี่ประทับใจ partner นะ <laughs> แล้วก็ประทับใจที่ว่าได้ช่วยช่วยเขาได้ด้วยเหมือนแบบเขา เขาโดนยิงอะแล้ว เหมือน เยอะมากที่เป็นรอยอะไรเงี้ยค่ะที่เป็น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 รอยยิงอะนะคะแล้วเราอะก็บอก partner บอกว่าเฮ้ยแบบ you ไปคุยกับคนที่อยู่ใน scene นะเหมือนกันคนออกไปนะแล้วเดี๋ยวแหม่มอะจะอยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวจะช่วยปฐมพยาบาลเองก็คือเราทำงานกันเป็นทีมทำให้รู้สึกว่า เอ้ยการทำงานอะมันไม่ได้ดีได้ด้วยคนเดียวนะมันคือทีมเวิร์กนะแล้วเราทำงานกับคนที่รู้ใจอะ มันมันทำให้งานอะง่ายอืมง่ายขึ้นแบบมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่า ไปไม่รู้อะไรเลยคือกะว่า ไปตายเอาดาบหน้าฉันจะไปเรียนรู้ข้างหน้าแต่ว่าจะไม่ใช้เงินที่บ้านแน่นอนก็คือตอนไปตั้งใจกะว่าจะเรียนภาษาให้ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการสื่อสารกับคนของเขาเหมือนคนอเมริกันมันก็ไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นแล้วแหม่มก็มาทำร้านอาหารเพราะว่าอยากมีการ ตอบโต้สื่อสารเพื่อที่เราจะได้ฝึกภาษาอังกฤษใช่ไหมคะซึ่งตรงนั้นก็เป็นพื้นฐานที่ดีโชคดีว่าได้โอกาสดีแบบเจอเจ้านายที่ดีเขาสอนงานให้จนมีประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกอย่างแล้วก็มาเปิดร้านของตัวเองพอเปิดร้านตัวเองปุ๊บเรารู้สึกว่าแบบเออ เราก็มาไกลในระดับหนึ่งแล้วนะอะไรเงี้ยคือแบบมองว่าตอนนั้นในเมืองไทยกับที่นู่นอะ ในเมื่อเราได้โอกาสจากตรงนี้แล้วเราลองทำไหมคือเมืองไทยอ่ะเรารักแหละบ้านเกิดเราเราอยากกลับมาทำแต่ในเมื่อเรามีโอกาสตรงนี้แล้วเราลองทำก่อนไหมพอลองทำมันประสบความสำเร็จด้วย การสนับสนุนของครอบครัว ครอบครัวเราครอบครัวแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เออมันมาได้ไกลขนาดนี้พอคราวนี้ปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนก็ดูแลเรามาตั้งเยอะแล้วเนาะถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลคนอื่นแล้วต้องมีความมั่นคงแล้วเนาะแล้วก็ มีโอกาสก็ลองลองสมัครพอลองสมัครปุ๊บ เออ ทำไมถึงคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ต้องบอกในที่นี้ก่อนเลยว่าเมื่อก่อนมันเป็นคนที่เป็นเด็กที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่ใช่เด็กที่พูดภาษาอังกฤษได้ดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มีความกล้าเท่านั้นเองเออก็เลยลองสมัครตำรวจพอสมัครตำรวจปุ๊บ ข้อสอบข้อเขียนคือสอบรอบแรกรอบแรกไม่ผ่านสอบรอบที่สองพอผ่านปุ๊บเฮ้ยทำได้ว่ะอะไรเงี้ยก็มาเตรียมตัวเตรียมร่างกายใช่ไหมพอเตรียมร่างกายเสร็จ เออทำไมมันวิ่งไม่ผ่านวะรอบแรกอะไรเงี้ยคนไม่ได้ออกกำลังกายนานเนาะ อ่ะซ้อมสองสามครั้งเออได้ ก็เลยคิดว่าคนเราอ่ะถ้าเกิดว่าถ้าตั้งใจจะทำอะไรอ่ะถ้าตั้งใจอ่ะมันได้อ่ะจากที่มันไม่ได้คือมันได้อ่ะแค่พยายาม แล้วก็มาเป็นตำรวจพอมาเป็นตำรวจปุ๊บได้มีโอกาสแบบเออเหมือนช่วยเหลือคนเหมือนอย่างแรกเลยอ่ะมันแค่อยากให้ คนไทยที่อยู่ในต่างแดนนะเขาสามารถที่จะกล้าที่จะถามเกี่ยวกับปัญหาที่เขาเจอหรือว่าต้องการความช่วยเหลือที่ ที่เขาสามารถที่พูดได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์กล้าที่จะสอบถามแล้วให้ความช่วยเหลือได้อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือภูมิใจมากในตรงนี้ค่ะที่ได้ช่วย ในในบางสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ บางทีเขายิงแบบเหมือนเวลาเราไปในซีนเขายิงมาเราเรามีสิทธิ์ยิงกลับนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ปืนจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะใช้ ก็ทำอันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ทำอย่าหยุดค่ะทำไปเรื่อยๆ อืม